เมื่อ Haus หกสิบสี่ชวนหลิงหลิง เล่นมุกขายผ้าปูที่นอนที่นุ่มสุด
เฮ้ยหนุ่ม มาทำอะไรห้องคุณนายเนี่ย
ไม่ใช่หนุ่ม นี่มันนุ่ม
ๆ โอ้โห หนุ่มกันนุ่มเนาะ เงียบกิ๊บ มาขายของเลย
เฮาหกสิบสี่หนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดี
เอาสี่หนุ่มนันดีหนุ่มนันดี หนุ่มนันดี
หนุ่มนันดีหนุ่มนันดีหนุ่มนันดี
Haus หกสิบสี่ ผ้าบูนุ่มนอนดีที่หลิงเลือก
ถ้าจ่ายแล้วขอดูสลิปด้วยนะคะ
โถหลิง เขาขอ slip ไม่ใช่ sleep sleep มันแปลว่า
นอน
โอเค นอนสบายเลย
เฮาหกสิบสี่หนุ่มนอนดี หนุ่มนอนดี หนุ่มนอนดี
หนุ่มนันดีหนุ่มนันดีหนุ่มนันดี
Haus หกสิบสี่ ผ้าบูนุ่มนอนดีที่หลิง
ไอ้นุ่มกับนอนเนี่ยเข้าใจได้นะ แต่ไอ้ดีอ่ะมันดีไงอ่ะ
นี่เฮ
นั่นกระหล่ำปี
หรือว่าจานนี้
โอ้โห
นั่นทีวี
งั้นนี่
หนุ่มนอนดี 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 เฮ้ย ไม่เล่นแล้ว
นั่นมโหรี
หลิงครับ มันดียังไง บอกเขาไปเลย
ดีทั้งคืนเพราะผ้าบู Haus หกสิบสี่ ทอแปดร้อยเส้นด้าย เนียนละเอียด ไม่เป็นขุย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ทั้งนุ่มและนอนดี นี่แหละ ใช้เลย Haus หกสิบสี่ ทอแปดร้อยเส้นด้าย ผ้าบูนุ่มนอนดีที่หลิงเลือก
หนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดีเฮ
Haus หกสิบสี่
หนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดีหนุ่มนอนดี ลองผิดอ่ะ